ขอนำเสนอนวัตกรรมใหม่ล่าสุดในหูฟังยี่ห้อ Basspro Duo หูฟัง 2 in 1 ที่มีทั้งแบบ earbud และที่เกี่ยวหูหมดปัญหาการเชื่อมต่อซ้ำซาก มีหูฟังหลายตัว แต่ก็เลือกใช้ไม่ถูก Basspro Duo มาพร้อมกับหูฟังเกี่ยวหูและ earbud ให้คุณ enjoy กับเสียงเพลงและโฟกัสกับงานได้ดียิ่งขึ้น Basspro Duo มาพร้อมกับระบบ Seamless Connection เปลี่ยนการเชื่อมต่อระหว่าง 2 แบบทันที ต่อครั้งเดียวเปลี่ยนได้ทุกกิจกรรม นอกจากนั้น Basspro Duo มีหูฟังแบบเกี่ยวหู สามารถใช้งานพร้อมได้ยินเสียงรอบข้าง Basspro Duo ฟังเพลงได้ต่อเนื่องถึง 6 ชั่วโมง เชื่อมต่อทีเดียวพร้อมกันได้ 2 เครื่อง ใช้คุยโทรศัพท์ได้ยินเสียงชัดเจน หูฟังยี่ห้อ Basspro Duo มีให้เลือก 2 สี เพิ่มหูฟังแบบใหม่และพัฒนาส่วนต่างๆ ให้เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ เปิดตัวเคส Basspro ออกมาจะมีหูฟังแบบหนีบหู และแบบ earbud การเชื่อมต่อก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เลือกหูฟังและนำหูฟังออกจากเคส โดยหูฟังแบบหนีบจะให้เชื่อมต่อ Basspro Duo A และแบบ earbud จะให้เชื่อมต่อ Basspro Duo B โดย Basspro Duo สามารถแยกเชื่อมต่อมือถือได้พร้อมกัน 2 เครื่อง Basspro Duo เล่นเพลงได้ยาว 6-8 ชั่วโมง ชาร์จจาก 0 ถึง 100 ได้อย่างรวดเร็ว รองรับ USB Type C รุ่นใหม่ ตัวหูฟัง Basspro Duo มีระบบ Gesture Control สามารถกดเปลี่ยนเพลง รับสายโทรศัพท์ได้ง่ายๆ ไม่ต้องกดที่มือถือ ตัวหูฟังทั้ง 2 แบบกันน้ำได้ระดับ IPX4 กันละอองน้ำได้ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหูฟังยี่ห้อ Basspro Duo ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง 799 บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง เก็บปลายทางทั่วประเทศ 7Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ